น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชม โอ้นะก็ทำแล้วก็จะมีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ มี ผัดแล้วก็
น้ำจิ้มมีสามอย่างคือมีแจ่ว
มีเครื่องเคียง อืม
แล้วก็น้ำจิ้มถั่ว
ครับผม
ใช่แต่วันนี้พอดีว่าแจ่วทำออกไม่ทัน
นะครับคลิก
ที่ร้านจะเป็นปลาเผากับปลาสดนึ่งสดคือเราจะสั่งปลาสดทั้งหมด
ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆนักข่าววันนอกนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดสดมิตรภาพอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเมื่อกี้เราไปเก็บสกู๊ปข่าวที่ลำตะคองมาพอดีแวะมานะครับ เห็นเขาบอกว่า ร้านเนี้ยนะครับ เป็นร้านปลาเผาที่อร่อยนะจ๊ะปลาเผานะครับ ซึ่ง แล้วประจำที่ประจำเราอยู่ตรงนี้เลยไหม ที่หรือว่าจะ ขยับ บาง
บ่อยสุดก็จะเป็นตรงนี้
ประจำก็คือแต่ว่าอาจจะเลื่อน
ค่ะบ้างนิดหน่อย
ที่ อ๋อก็คือประมาณนี้บางครั้งที่เรามาช้ามาหลัง
ค่ะ
นะครับ กับสถานที่นะครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆนักข่าวบ้านนอกดูอยู่นะครับ ถ้า มาเที่ยวที่ตลาด มิตรภาพนะครับ อยากจะมาทานอาหารหรืออยากจะมาซื้อปลาเผาปลานึ่ง นะครับ ลองมาแวะที่นี่ดูนะครับ นี่ นะครับ ร้าน นะครับนะจ๊ะปลาเผาราคาไม่แพงดูนะครับ เนี่ยอันนี้นี่คือสำเร็จที่เขาจะ สำหรับท่านที่ว่ามันไม่ต้องไปแงะปลากินเองก็จะ มาเลือกเอาแบบนี้นะครับ จะ
จะยุ่งยาก
ทอดแล้วก็คือสามารถหยิบเป็นชิ้นแล้วก็สามารถไปทานได้เลย แล้วก็ส่วน นะครับแล้วปลาเขาตัวค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ชุดนี้ เนี่ยนะตามราคาตัวเนี้ยนะครับท่านผู้ชมดูผมขออนุญาตซูมกล้อง
ค่ะ
นะครับ130 บาท ซึ่งหาไม่ได้เมื่อกี้ผมไป ที่ท่างอยมา250นะครับ โอ้นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมมีก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับแวะชิมริมถนนกับนักข่าวบ้านนอกวันนี้ผมอยู่ที่ ร้านนะจ๊ะปลาเผานี่ผมรีวิวให้เลยเพราะเนื่องจากว่าปกติเราก็ นะครับเป็นคนที่ชอบทานปลาซึ่งนะครับ ซึ่งน้องบอกว่า ช่วงนี้นะครับก็เข้าใจถึงเศรษฐกิจ ในยุคโควิดนะครับ ปกติเราก็ราคาพื้นทั่วไปก็จะ150 180นะครับ แต่ที่นี่นะครับที่เดียว <laughs> นะครับ100หรือ330 บาท แล้วก็คือจะมี หลากหลายให้เลือกนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่ก็จะเป็นนี้แล้วก็ปรุงสดเลยนะครับ เนี่ยนี่เห็นไหมครับพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยด้วยนะครับ มาช่วยกัน นะครับ โอ้ใช่ใช่ใช่ก็คือเราจะทำแบบประมาณให้มันหมดวันต่อวัน
ใช่
จะเป็นปลาสดมาให้เพื่ออาจถ้าเหลือก็จะให้เหลือน้อยที่สุดตัวหนึ่งเอาไว้เราก็จะได้ไปกินเองอะไรแบบเนี้ยโอ้นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ย นะครับ นี่ก็คือแบบสะอาดดูนะครับ และตัวใหญ่นะครับ อืมครับ แล้วก็โอ้โหแล้วราคานี้นะครับ ซึ่งหาไม่ได้นะครับ ซึ่งผมดูน้ำจิ้มก็จะมี
ปกติไซส์นี้หนูจะขายอยู่ที่130
โอ้
120 130 เพราะว่าเราแล่มา
อ่าฮะ ใช่ครับแล้วในโหเนาะแบบว่าใช่ แล้วก็เนื่องจากว่าเราจะเตรียมแบบวัตถุดิบหลายๆอย่างแค่ทอดเนี่ยแค่ทอดแล้วก็แล้วร้านนี้เราจะว่างปลามาให้พร้อมด้วย แล้วก็ เจ้ากระเทียมมันก็จะเป็นสมุนไพรนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็จะเป็น นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นนึ่งด้วย แล้วอย่างตัวเนี้ยอย่างที่นึ่งเนี่ย อย่างนี้ตัวละ
ตัวนี้120 ค่ะเนี่ย150
โอ้ นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ย นะครับ มาเลยมา ผม นะครับรีวิวให้เลยที่นี่นะครับ ตลาดมิตรภาพนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ อยากจะทานปลาเผาปลานึ่งนะครับ แล้วก็ปลาทอดนะครับ ผม แวะบอกว่าถ้าดูรายการนะครับ จากนักข่าวบ้านนอกอยู่บอกมาเลยนะครับเดี๋ยวนักข่าวบ้านนอกเดี๋ยวมาจ่ายให้เองนะครับ ใช้สิทธิพิเศษ นะครับทักมาบอกนักข่าวบ้านนอกว่ามาแวะมาที่ร้านนี้นะครับ ก็จะขายช่วงทุกวัน ช่วงเย็นตั้งแต่เวลา17 นาฬิกา
บ่าย 3
ก็บ่าย 3เราก็มาตั้งแล้วจัดร้านแล้วก็มาเตรียม
ประมาณ2 ทุ่มกว่า
อืมโอ้ครับผม โอ้นะครับ แล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร้านนะจ๊ะปลาเผานะครับตลาดมิตรภาพ ซึ่งผมมาทำมาเก็บสกู๊ปข่าว ส่วนใหญ่ก็จะมาช่วงเช้าไง นะครับน่าทานนะครับ อร่อยแล้วก็ราคาถูก นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันนะครับ กับช่วงเย็นทริปนี้นะครับ พบกันกับนักข่าวบ้านนอกนะครับ กับแวะชิมริมถนน วันนี้อยู่ที่นะครับร้านนะจ๊ะปลาเผาตลาดมิตรภาพอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ